สวัสดีปีใหม่ครับ เป็นยังไงกันบ้าง พักผ่อนกันจนหายเหนื่อยหรือยัง ไม่มีอะไรจะพูดมากนอกจากสู้ๆครับ และปีใหม่ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเกมใหม่ ที่พอจะทำให้เราเห็นภาพรวมคร่าวๆของเกมในปีนี้ จะได้วางแผนเสียตังค์กัน วันนี้เลยเอามาเล่าให้ฟังครับ กับ 18 เกมน่าเล่นปี 2024 ไปดูกันว่าเกมเดือดๆของปีนี้เป็นยังไงบ้าง มีเกมอะไรบ้าง แล้วก่อนที่จะเริ่มกันเนี่ยทำไมรบกวนจนเกินไป ช่วยเลื่อนลงไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะคอมเมนต์คุยกันก็ได้ เอาเป็นว่าพูดถึงเกมแรกกันเลยดีกว่าครับ กับ Prince of Persia: The Lost Crown Prince of Persia ภาคใหม่ล่าสุดจากทาง Ubisoft หลังจากที่ซีรีส์หายไปนานมากๆ ครั้งนี้ Ubisoft เอากลับมาใหม่ ในภาคนี้เนี่ย เกมจะเล่าเรื่องราวของซากอน ทหารรับจ้างขั้นเทพ ที่ต้องออกเดินทางช่วยเหลือเจ้าชายแห่งเปอร์เซีย ในโบราณสถานที่มิติกาลเวลาผิดเพี้ยน ด้วยเกมเนี่ย จะมาในรูปแบบ Action Adventure Platformer แนว 2.5D ที่มีองค์ประกอบของความเป็น Metroidvania อยู่ แต่ก็ไม่ได้ทิ้งความเป็น Prince of Persia ไป ในเกมเนี่ยเราจะได้ออกลุยต่อสู้สำรวจทางลับต่างๆในปราสาท รวมถึงแก้ปริศนามากมาย ซึ่งปริศนาหลายๆอย่าง ก็มีเรื่องกาลเวลามาเกี่ยวข้องทำให้การแก้ปริศนามันท้าทายมากๆ แน่นอนว่าบอสในเกมก็ท้าทายด้วยเหมือนกัน ต่อมาคือ Tekken 8 หมัดเหล็กลูกทรพี Tekken ภาคที่ 8 เป็นเรื่องราวการต่อสู้ของทัวร์นาเมนต์สุดยิ่งใหญ่ Tekken และการห้ำหั่นกันของตระกูลมิชิมา ที่สู้กันมาแล้วถึง 8 ภาค ลูกต่อยพ่อ พ่อต่อยหลานหลานต่อยปู่ วนเวียนกันไป ในภาคนี้เนี่ยเกมทำออกมาได้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉากอลังการกว่าเดิม cinematic ของเกมเจ๋งขึ้น มีตัวละครใหม่ๆ และ move ใหม่ๆ เนื้อเรื่องก็ยิ่งใหญ่ ทางผู้สร้างบอกเอาไว้ว่า ในภาคนี้เนี่ยเนื้อเรื่องจะยาวกว่าภาคที่แล้ว ประมาณ 1.5 เท่า ซึ่งเอาจริงๆ มันก็สั้นอยู่ดีนั่นแหละครับ แต่เกมหลักมันคือการต่อสู้ และดูเหมือนว่า ในภาคนี้เนี่ยจะมีโหมดใหม่ด้วย คือโหมด Arcade Quest เป็นโหมดเนื้อเรื่องอีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะเราจะได้ควบคุมตัวละคร และลุยไปกับการชิงแชมป์เกมตู้ ซึ่งเกมที่ว่านั้นก็คือ Tekken ครั้งนี้เนี่ยมาในธีมน่ารักน่ารัก แต่ก็น่าสนใจ น่าเล่นมากๆ ต่อมา Like a Dragon Infinite Wealth ภาคนี้เนี่ยเป็นภาคต่อของเกม Yakuza Like a Dragon แฟรนไชส์เกมที่โยนตัวเองออกมาจากแอคชั่น กลายเป็น Turn Based RPG แล้วก็ทำออกมาได้ดีซะด้วย โดยในเกมเนี่ยเป็นเกม RPG ที่เล่าเรื่องราวของอิชิบันคาสึกะ อดีตยากุซ่าที่ภาคนี้เกมจะพาเขาไปเดินเรื่องที่ฮาวาย เพื่อตามหาแม่ที่หายตัวไป เพราะงั้นถ้าเกิดใครเป็นแฟนซีรีส์นี้ ชอบภาคที่แล้วและชอบเกม Turn-Based เกมนี้เป็นอีกเกมที่พลาดไม่ได้ครับ เกมต่อมาคือ Homeworld เกมนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเกมในตำนานของ PC เกมวางแผนธีมอวกาศ สุดยิ่งใหญ่ที่ทีมงานบอกว่าต้องใช้เวลาถึง 20 ปี กว่าเทคโนโลยี จะทำให้พวกเขาทำเกมแบบที่พวกเขาหวังไว้ได้ เกมนี้เป็นเกมแนว 3D RTS ธีมอวกาศ ที่จุดยุทธศาสตร์ต่างๆ การวางแผนการรบในหมู่ดาว มีผลต่อการได้เปรียบเสียเปรียบในการต่อสู้ ให้ลองนึกถึง Star Wars ครับ ที่การรบกันแล้วมีซากยาน ยานใหญ่จะซิกแซกเข้าไปยิงกันในซากยานไม่ได้ แต่ยานเล็กทำได้ มันเป็นการสร้างมิติให้กับเกมเกมนี้ และเกมนี้เนี่ยมาพร้อมกับโหมดใหม่ เป็นโหมด RTS ที่ผสมความเป็น roguelite ลงไป น่าเล่นสุดๆ ต่อมาคือ Suicide Squad Kill the Justice League เกมนี้เนี่ยเป็นอีกเกมที่เจอโรคเลื่อนมานานแสนนานครับ เลื่อนมาจนถึงปีนี้ มันเป็นเกมแอคชั่นแนว Open World จากผู้สร้าง Batman Arkham ที่จะให้เรารับบทเป็นวายร้ายชื่อดัง จากจักรวาล DC อย่าง Harley Quinn Deadshot King Shark Boomerang พวกเขาต้องร่วมกันทำภารกิจ ปราบปรามเหล่าฮีโร่ตัวท็อปจาก Justice League ที่ถูกเอเลี่ยนควบคุมจนบ้าคลั่ง และทำลายล้างเมือง ใครที่เบื่อแล้วกับการเล่นเป็นฮีโร่หรือว่าเป็นแฟนคลับเหล่าวายร้าย นี่อาจจะเป็นเกมที่คุณรอคอย เกมนี้เล่นแบบ co-op ได้ด้วยนะครับ Persona 3 Reload Persona 3 เนี่ยถ้าเกิดให้พูดมันคือตำนาน ภาคที่เป็นจุดเริ่มต้น และช่วยส่งให้ Persona กลายเป็นซีรีส์สุดฮิตในวงกว้าง เป็นเกม JRPG Turn Based ที่เนื้อหาจะกล่าวถึงตัวเอกที่ย้ายไปยังเมืองเมืองหนึ่ง และได้พบเรื่องราวประหลาดมากมาย เรื่องราวประหลาดที่เกิดขึ้นจากเหล่า Shadow ตัวเอกจึงต้องรวบรวมพรรคพวก และปราบพวกมันให้ได้ ภาคนี้เป็นภาคที่ดังมากๆครับ มี remaster ไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นรีเมคของภาค 3 เลยทำภาพปรับเนื้อเรื่องและสไตล์ gameplay ให้เข้ากับยุคปัจจุบัน เอาง่ายๆ คือมีระบบอะไรใหม่ๆ ที่ใกล้เคียงกับภาค 5 มากขึ้น ใครเป็นแฟนของ Persona และยังไม่เคยเล่นภาค 3 หรืออยากจะย้อนวัยในอะไรที่มันอัปเกรดขึ้น ภาคนี้ก็เป็นอะไรที่ไม่ควรพลาด Final Fantasy 7 Rebirth ภาคต่อของสุดยอดซีรีส์เกมรีเมค Final Fantasy 7 เกม JRPG ในตำนาน ที่เป็นภาคในตำนานของตระกูล Final Fantasy ภาคที่ 7 เนี่ย เคยมีข่าวว่าจะสร้างด้วยกันถึง 3 ภาค แต่พอภาคแรกออกมาฉากจบเนี่ย มันเหนือความคาดหมายแฟนๆ มากๆ หลังจากภาครีเมคจบ มีการวิเคราะห์กันไปไกลครับ และแฟนๆ ก็ตั้งตารอกันหลายปี และเวลาที่จะได้เล่น part 2 ก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ เนื้อเรื่องของเกมเปลี่ยนไปจากต้นฉบับแน่นอนอยู่แล้ว เพราะงั้นก็ต้องลองดูครับว่าเกมจะไปในทิศทางไหน มีอะไรให้รอติดตาม แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วครับ เกมต่อไปคือ Life by You อีกเกมแนว simulator ที่จะให้เราจำลองการใช้ชีวิตในโลก Open World กึ่งสมจริง เติมเต็มจินตนาการ ดูแลตัวละคร สร้างบ้าน สร้างเมืองอย่างอิสระ และสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครต่างๆ รวมถึงบทสนทนาโดยภาษาที่เข้าใจได้จริงๆ ในสไตล์ 3D สุดสวย หลายคนอาจจะคิดว่ามันคล้ายๆ The Sims ผสมกับเกมสร้างเมืองหรือเปล่า ใช่แล้วครับ ผู้สร้างเกมนี้เคยมีส่วนร่วมในการพัฒนา The Sims มาก่อนทำให้เราเนี่ยอาจจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆ ที่หลากหลายมากขึ้น กับเกมแนวนี้ เกมต่อมาคือ Dragon's Dogma 2 เกม Action RPG Open World ที่น่าจับตามองจาก Capcom เป็นภาคต่อจากเกมในตำนานที่เป็นตำนานจริงๆ นานแบบนานโคตร เพราะกว่าจะได้เล่นกันต่อก็ 12 ปีเลยทีเดียว หลายคนรอกันจนโต เรียกว่าถ้าเกิดไม่มีตังค์ซื้อในวันนั้นวันนี้ต้องมีแล้วแหละ เกมนี้เป็นเรื่องราวแฟนตาซียุคกลางของผู้กล้าอาริเซน ที่ออกเดินทางพร้อมพรรคพวกที่เรียกว่าพรเพื่อต่อกรกับมังกรและความชั่วร้าย ซึ่งเขาบอกว่าเกมภาคนี้จะใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า และเนื้อเรื่องที่เข้มข้นขึ้น ถือเป็นความท้าทายครั้งใหม่ของ Capcom ในปีนี้ครับ Rise of Ronin เกม RPG Open World ในธีมซามูไรจากค่ายทีมนินจาโดยเกมนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวปลายยุคเอโดะเรียกว่าเป็นยุคสมัยแห่งความวุ่นวาย แต่ก็นำความเปลี่ยนแปลงมาสู่ประเทศญี่ปุ่นอย่างใหญ่หลวง โดยเฉพาะทางการเมืองหลายอย่าง เช่นการล่มสลายของการปกครองระบบโชกุนโทคุกาวะ ระบบชนชั้นปกครอง ไปยันการเปิดประเทศ ตัวเอกคือโรนิน หรือซามูไรไร้นายที่จะต้องออกเดินทาง ไปบนเส้นทางแห่งความขัดแย้งพร้อมพบกับบุคคลสำคัญทางหน้าประวัติศาสตร์มากมาย เกมต่อมา Eiyuden Chronicle 100 Hero เกมนี้เนี่ยเป็นเกม JRPG ที่น่าจับตามองมากๆครับ เพราะเป็นเกมที่ได้รับการระดมทุนจาก Kickstarter และได้ทุนสร้างไปอย่างมหาศาล เนื่องจากมันเป็นเกมของหนึ่งในทีมสร้างมือทอง ผู้สร้างเกม Suikoden ทำให้มันถูกตั้งความหวังเอาไว้พอสมควร โดยตัวเกมจะเล่าเรื่องราวความขัดแย้งของสองประเทศ และเล่าเรื่องราวของคนสองคนที่แตกต่างกัน แต่ได้มารู้จักกันในดินแดนแสนห่างไกล ซึ่งก็ไม่รู้ว่าโชคชะตาของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อ ตัวเกมมีภาคแยกออกมาด้วยนะครับ คือภาค Eiyuden Chronicle Rising เกมนั้นไม่ได้มาจากทีมสร้างเดียวกันนะครับ แต่ก็มีอะไรเชื่อมโยงถึงกัน ใครสนใจก็ลองไปเล่นดูได้ อาจจะเป็นเกมคนละแนวแต่ก็น่าสนใจอยู่ดี ต่อมาคือ Tales of Kenzera เกมนี้จะจำหน่ายโดย EA จาก Surgeon Studio เป็นสตูดิโอที่ตั้งขึ้นโดยนักแสดงอาบูบากาซาลิม ผลงานของเขาคือเป็นคนพากย์บายักจาก Assassin's Creed เกมนี้เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่ออุทิศให้กับพ่อของเขาที่ทำให้เขารู้จักการเล่นเกม ตัวเกมเป็นเกมแอคชั่นแนว Metroidvania เรื่องราวการผจญภัยในธีมแฟนตาซีและชนเผ่าของซาอู เด็กหนุ่มที่สูญเสียพ่อไปตลอดกาลแต่ได้ต่อรองกับเทพแห่งความตาย เพื่อนำดวงวิญญาณของพ่อกลับมาจากดินแดนแห่งความมืด เกมต่อมาคือ Black Myth Wukong เกมหงอคง อีกเกมแอคชั่น RPG ที่แฟนๆวรรณกรรมไซอิ๋วต้องสนใจ โดยตัวเกมสร้างอิงจากนิยายของไซอิ๋วโดยตรง จากสตูดิโอจีนแท้ๆต้นตำรับ แล้วเกมนี้เนี่ย ตอนที่เปิดตัวคนไม่เชื่อครับว่ามันเป็นเกมจริงๆ จนเขาต้องต่อจอยเอามาเล่นให้ดู เกมเป็นเรื่องราวของซุนหงอคง ที่ต้องออกผจญภัยและตีความเนื้อเรื่องในรูปแบบใหม่ๆ ซึ่งจากที่ดูเกมก็ถอดแบบมาจากวรรณกรรมได้ดี ก็ต้องบอกครับว่าเกมจีนโดยคนจีน ในสเกลระดับนี้เรายังไม่ค่อยเห็นกันมากนะครับ ต้องมาดูกันว่าเกมจะออกมาสมความคาดหวังไหมเป็นอีกเกมที่ดูน่าเล่นมากๆครับ ต่อมา Warhammer 40K Space Marine 2 เกมนี้เป็นเกมแอคชั่นเดินหน้าลุยมุมมองบุคคลที่ 3 ที่มีเรื่องราวอยู่ในจักรวาล Warhammer เรื่องราวของนักรบสุดยิ่งใหญ่ Space Marine ที่ต้องต่อสู้กับฝูงไทแรนนิดปีศาจจากอวกาศที่ทำให้จักรวาลต้องตกอยู่ในความหวาดกลัวและระส่ำระสาย ใครที่เป็นแฟน Warhammer ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้ครับ เกมนี้เนี่ยเป็นอีกเกมที่ห่างจากภาคแรกนานมากเหมือนกันจนหลายๆคนคิดว่าจะไม่มีภาค 2 แล้ว แต่ก็มี ต่อมาผมขอพูดถึงเกมที่ยังไม่มีวันวางจำหน่ายแน่ชัดบ้างดีกว่าครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะออกในปีนี้ เกมแรกเลยคือ Ark 2 เกม Ark ภาค 2 ที่พอภาคแรกดังก็ประกาศสร้างภาค 2 ในเวลาไม่นาน แต่เกมก็เจอโลกเลื่อนมาเรื่อยๆครับ และคาดว่าจะได้เล่นกันในปีนี้แหละ กับภาคต่อของเกม Adventure เรื่องราวที่มนุษย์ตื่นมาในโลกที่ไร้อารยธรรม และเต็มไปด้วยไดโนเสาร์ เกมนี้เนี่ยน่าสนใจครับ และมีแฟนเกมจำนวนมากมายอยู่แล้ว แต่น่าเสียดายที่ยังไม่มีข้อมูลอะไรมากครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ต่อมาคือ Frostpunk 2 เกมสร้างเมืองแนวเอาชีวิตรอด ที่จู่ๆโลกก็เหน็บหนาวหนาวเหน็บขึ้นมากระทันหัน จนอารยธรรมของมนุษย์ใกล้จะล่มสลาย เราได้รับบทเป็นเจ้าของเมืองที่ต้องนำมนุษยชาติ ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติและความหนาวเหน็บ เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมสร้างและบริหารเมือง รวมถึงทำภารกิจต่างๆ ให้อยู่รอดไปได้ ในภาคแรกเราจะได้บริหารภายใต้ถ่านหิน และใช้เครื่องจักรไอน้ำ ส่วนภาค 2 เนี่ยจะทำการอัปเกรดไปอีกขั้นเป็นเรื่องราวในอีกหลายสิบปีต่อมา ที่เกมเปลี่ยนไปใช้เชื้อเพลิงน้ำมันแทน แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ครับ สร้างเมืองเอาตัวรอดแบบเข้มข้น และมีเอกลักษณ์ ต่อมาคือ World of Goo ภาค 2 เกมนี้เป็นเกม puzzle แนวแฟนตาซี ที่ภาคแรกมัดใจคนเอาไว้มากมาย โดยในเกมเราจะต้องพาเจ้าตัวหนืดๆดำๆหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูที่ชื่อว่ากู เดินทางผ่านด่าน ต่อกันเป็นโครงสร้างรูปร่างต่างๆ ไปยังจุดหมายที่กำหนดในเกมภาค 2 เนี่ย ยังไม่มีข้อมูลอะไรมากเหมือนกัน แต่มีpreview สั้นๆออกมา พร้อมกับวันวางจำหน่ายว่าจะจำหน่ายในปีนี้ก็ต้องรอดูกันครับ และเกมสุดท้ายของวันนี้ก็คือ Zenless Zone Zero เกมนี้เนี่ย เป็นเกมกาชาจากค่าย HoYoverse เจ้าเดียวกับ Genshin Impact และ Honkai ที่เกมพัฒนามาในรูปแบบ Action RPG สไตล์อนิเมะในธีมโลกล้ำยุค แต่เล่าเรื่องราวในเมืองฐานที่มั่นหลังโลกล่มสลาย และคล้ายๆกับเกมพี่ที่ออกมาในปีก่อนหน้า เราจะเลือกตัวเอกเป็นชายหรือหญิงก็ได้ เปิดตัวมาเข้า Close Beta คน test กันไปแล้วครับ ใครเคยเล่นแล้วลองเล่าให้ฟังกันหน่อย ว่าเกมเป็นยังไง แต่ดูจาก gameplay เนี่ย ดูเป็นแอคชั่นมันๆที่น่าเล่นมากๆ และคาดว่าเกมจะออกในปีนี้เหมือนกัน แต่ก็ประมาณนี้แหละครับกับเกมน่าสนใจในปี 2024 แน่นอนว่ายังมีเกมอีกมากมายที่ผมไม่ได้เอามาพูด ก็ต้องมารอดูกันไปครับว่าต่อไปจะมีอะไรน่าเล่นมั่งในปีนี้เอาเป็นว่าขอบคุณครับที่ดูมาถึงตรงนี้ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe หรือคอมเมนต์คุยกันก็ได้ครับว่าคิดยังไงกับเกมปีนี้สำหรับวันนี้เนี่ยผมMheeGamerขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด Subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ